สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบเจอกับช่องของกินลำวันเบียร์ซีเฮดเหมือนเดิมนะคะ วันนี้เบียร์กับพี่วันพาท่านผู้ชมมาเที่ยวสวนยาสูบกันนะคะ บรรยากาศกำลังดีเลยนะคะ ตอนนี้กว้างกว้างมากเลยเนาะพี่วันเนาะ
ใช่
บรรยากาศดีมากเลยนะคะ ท่านผู้ชม สวนยาสูบนะคะ อยู่อยู่ระหว่างแม่สายกับบ้านจ้องนะคะ นี่ค่ะ กว้างมาก ดูพี่วัน พี่วันสดชื่นอีกแล้วนะคะ บรรยากาศดีมากค่ะท่านผู้ชม ติดกับถนนใหญ่นะคะ นี่ทางนี้ก็เป็นถนนใหญ่เลย
มาดูต้นคะน้าจ้ะ สวนคะน้า
พี่วันจะให้ไปถ่ายต้นคะน้านะคะ โอ้โห สวนใหญ่มากเลยนะคะ เดี๋ยวจะไปถ่ายสวนผักคะน้าให้พี่วันก่อนนะคะ ตามเบียร์มาเลยค่ะ นี่นะคะท่านผู้ชม สวนยาสูบนะคะ เหมือนจะไม่ค่อยชัด นี่มีเถียงนาน้อยด้วย นี่ค่ะ สวนผักคะน้าพี่วันนะคะ พี่วันบอกให้มาถ่าย มา มาถ่ายสวนผักคะน้าให้พี่วันนะคะ ก้านมันไม่ใหญ่เนาะพี่วันเนาะ แต่น่าจะเอาไปผัดอร่อยนะคะ สดๆ เอ้ย วันนี้เรามาเที่ยวธรรมชาติเหมือนเดิมค่ะ นี่ สวนผักคะน้า สวนใหญ่ๆของพี่วัน มีอยู่แปลงเดียวนะคะ เราไปเที่ยวชม ต้นยาสูบกันต่อนะคะ ดูนะคะท่านผู้ชม บรรยากาศดีมาก นี่คือคลิปแรกของเบียร์ที่มาถ่ายใกล้ที่สุดของดอยแม่นางนอนนะคะ ท่านผู้ชม นี่ ทั้งสองข้างทางเลยนะคะ สวยมากท่านผู้ชม ตอนนี้ทางเหนือนะคะ ทางอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายของเรานะคะ กำลังมีที่เที่ยวหรือว่า บรรยากาศหรือธรรมชาติกำลังดีมากเลยนะคะ ทางเหนือนะคะ ตอนนี้ ช่วงนี้เบียร์กับพี่วันก็เลย เน้นที่จะไป เที่ยวนะคะ เที่ยวตามบรรยากาศหรือว่า เป็นร้านอาหารที่มีวิวสวยๆนะคะ อาจจะเป็นบ่อปลาบ้าง หรือว่า สวนหรือธรรมชาติ หรือว่าร้านอาหารที่วิวสวยๆนะคะ ช่วงนี้เบียร์กับพี่วันก็ จะไปทางทางพาท่านผู้ชมพากินพาเที่ยวมากกว่าอยู่ที่บ้านนะคะ ช่วงนี้ก็ยังไม่ ไม่ได้เข้าครัวนะคะ ไม่ได้ทำกับข้าว เราก็จะออกเที่ยวธรรมชาตินะคะ นี่ค่ะ โอ้โห บรรยากาศดีมาก หายใจโล่งมากเลยนะคะ ท่านผู้ชม เบียร์อยากชวนเพื่อนๆนะคะ มาเที่ยวทางเหนือนะคะ ตอนนี้ บรรยากาศดีสดชื่นมากค่ะ นี่สวนกว้างมาก ใหญ่มาก นี่นะคะ เดี๋ยวเบียร์จะไปถ่ายอีกทางหนึ่งนะคะ ให้ท่าน ท่านผู้ชมแล้วก็เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ ทางที่เข้าไปถ้ำหลวงนะคะ ตามมาเลยค่ะ
ลงคลิปไป
ดู พี่วานนั่งพักอยู่นะคะ เถียงนาน้อย พี่วานมาทำอะไรเถียงนา
อยากกินข้าวอยู่เถียงนา
<laughs>
แต่เป็นเถียงนาคนอื่นเขาไง
นี่ เขาก่อไฟได้ด้วยนะพี่วานเรามาขอ
โอ้ เหมาะ
มาขอเจ้าของเข้ามาปิ้งกินไหมตรงนี้
โอ้นี่ น้อง ถ้าปิ้งแล้วก็ย่างอย่างเงี้ย
นี่
เตาอย่างเงี้ย
พี่ พี่แกชอบมากนะคะ ที่เป็นธรรมชาติแบบนี้
มากเลยชอบมากเลย
เอาทำไมเจ้าของเขาไม่เอากล้วยไป
โอ้นี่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 
ถ้าเกิดเราหยิบไปเขาจะหาว่าเราขโมยไหม
ก็ต้องว่างั้นอ่ะเนาะ
<laughs> นี่
เขาไม่เอาไปเขาลงเอากล้วยออก
กล้วยก็มีตรงนี้ บรรยากาศดีมากค่ะ
มากเลยจ้ะ
นี่ นี่นะคะ เถียง น่านั่งมากเลยนะคะ มานั่ง มานั่งทานอาหารเล่นนะพี่วันเนาะ
ใช่จ้ะจ้ะต้นต้นยาจ้ะต้นยาไปนู่น
นี่
ต้นสวย
เรามาใกล้ๆเลยนะคะ ต้นสวยมาก
ดูวิวภูเขาสวยมากเลย โอเคไหมวิววิวสวยมากเลย
ตากล้องนะคะ จะนั่งถ่ายก็ได้นอนถ่ายก็ได้นะคะ <laughs> ตอนนี้
<laughs>
ตอนนี้นั่งติดพื้นถ่ายก็ได้ค่ะ อีกหน่อยก็คงจะต้องนอนถ่ายเอานะคะ
เดี๋ยวไปถ่ายที่ทางเข้าถ้ำหลวงให้ท่านผู้ชมดูไป
โอเคค่ะ
ไป
ตามมาเลยนะคะ
ดูดิวิววิวตอนหัวค่ำตอนหกโมงครึ่งสวยไหมสวยมากเลยดูหันมาทาง
หกโมงครึ่งที่ไหน <laughs> ยังไม่ถึงหกโมงพี่วัน <laughs> พี่วัน
ใช่เหรอ นี่นี่นี่หันมาทางนี้ด้วยเนาะ
นาฬิกาก็ไม่ดูนะคะ หาว่าหกโมงครึ่ง ยังไม่ถึงหกโมงเลยนะคะ
หันมาทางนี้เอามา กล้วยชาวบ้านนะคะ
อัน อันนี้คือเราแค่หยิบกลับบ้านนะคะ เราไม่ได้ขโมย
ไม่เอาค่ะ ไม่เอาเขา
<laughs> พี่วันบอกไม่เอา
ค่ะ เขามากเลย
พี่วันหลงไหลในสวนแปลงคะน้าสวนใหญ่ๆนี่นะคะ เมื่อกี้เบียร์ถ่ายให้ดูไปแล้วรอบหนึ่ง พี่วันบอกให้ถ่ายอีก เพราะว่า
<laughs> สนใจมากเลย
พี่วันชอบมาก
โอ
มีอ้ยู่แปลงเดียว ไปค่ะพี่วันเดี๋ยวมันจะมืดก่อน
นี่อะไรเนี่ยอีเลหรือเปล่าเนี่ยเป็นต้นอีเลไหมเนี่ย เนี่ยเป็นต้นอีแลไหม
ไม่ใช่ต้นหญ้าเอง
อ๋อ <laughs> นึกว่าเป็นต้นอีเล
ไปค่ะเดี๋ยวจะมืดก่อน
นะทางเข้า ถ่ายกระท่อมแล้วก็หันมานี่ หันไปทางนี้ ก็ใส่เพลงเอา
นี่ค่ะ จุดตรงนี้ตรงที่เบียร์เขายืนถ่ายตรงนี้คือทางเข้าไปถ้ำหลวงนะคะ ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนนะคะ จะอยู่ตรงข้ามกับโรงเรียนบ้านน้ำจำค่ะ
เหมือนบ้านอะไรข้างนอกเนาะสวยดี
นี่ นี่นะคะ ไม่ค่อยชัด โอเคชัดแล้วนะคะ นี่ ทางนี้จะเป็นทางที่เข้าไปทางถ้ำหลวงของ สิบสาม หมูป่านะคะ ตอนนี้เขาเปิดหรือยัง ยังไม่ ไม่รู้เนาะพี่วันเนาะ เรายังไม่ได้ถามใครดูเลยนะคะ ไม่แน่ใจนะคะว่าถ้ำหลวง สิบสาม หมูป่าเขาเปิดให้เข้าข้างในหรือยังนะคะ พี่วันอยากเข้ากล้อง ชอบมาก พี่วันชอบธรรมชาติมากนะคะ นี่ค่ะ สองข้างทางบรรยากาศ ตอนนี้คือหมอกนะคะ หมอกเริ่มจะลงแล้ว นี่ค่ะ นี่นะคะ อยู่ใกล้ๆในตัวเมืองแม่สายของเราเองนะคะ ออกตัวเมืองแม่สายมานิดหนึ่งก็เจอแล้วเนาะพี่วันเนาะ
ใช่ค่ะ
นี่นะคะ กว้างมาก โอ้ไม่รู้เป็นกี่ไร่ไม่รู้เนาะพี่วันเนาะ
สวนยาสูบค่ะจ้าใช่
นี่นะคะ ตอนนี้คือยื่นสูงๆถ่ายให้ดูนะคะ เมื่อกี้นั่งติดพื้นถ่ายให้ดูค่ะ
<laughs>
ตากล้องมือใหม่นะคะ
วิวสวยไหมคะท่านผู้ชมสวยมากเลยค่ะ สวยมากเลยค่ะ
ท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้นะคะ เบียร์กับพี่วันก็ได้พาเพื่อนๆนะคะ มาเที่ยวสวนยาสูบกันนะคะ บรรยากาศดีมากเลยนะคะ เป็นธรรมชาติมากเลยนะคะสำหรับตอนนี้ทางแม่สายของเรานะคะอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายของเราก็มีแต่ที่เที่ยวเยอะแยะมากมายเลยนะคะสำหรับวันนี้คลิปนี้นะคะ เบียร์ก็ขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งปิ๊งปิ๊งให้เราด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปของช่องของกินลำwanbearch ซี เอช นะคะ แล้วก็รอติดตามชมคลิปต่อไปของเรานะคะ ว่าเราจะพาท่านผู้ชมไปเที่ยวที่ไหนหรือว่าไปทางไหนนะคะ แล้วก็แนะนำให้เราได้นะคะว่าอยากจะให้เราไปเที่ยวที่ไหนนะคะสำหรับคลิปนี้วันนี้
พาไปเที่ยวที่ไหน
พาไปเที่ยวที่ไหนเหรอคะ
ใช่ ให้พาไปเที่ยวที่ไหน
ให้พาไปเที่ยวที่ไหนนะคะ
คอมเมนต์มาได้นะคะ
แน่วันนี้พี่วันช่วยปิดคลิปด้วยนะคะ
<laughs>
ค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แถมให้อีก แถมให้อีก นี่
อืม
ทางไหนอีกคะ ทางนี้อีก โอ้ ตาลาย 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 นี่ค่ะ บ๊ายบายค่ะ สำหรับคลิปนี้ เจอกันคลิปหน้านะคะ